สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับมาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ อ่ะวันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ เห็นในรถผมไหม นะครับ นั่นคือผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ผม ได้ ทำการสั่งซื้อมานะครับ เป็นกระปุก ตัวนั้นผมก็ให้ผมได้กดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ปิดในรถเลยนะครับ สตาร์ท warm ไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ใช้เวลานาฬิกา จับเวลาไว้ 10 นาที นะครับ เป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ นะฮะเปิดลมแรงให้สุดเลย แล้วก็สปาทั้งคันลองใช้ดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอดีรถผมเนี่ย มีปัญหาเรื่องของกลิ่นอับ นะครับ ก็เลยให้สปาทั้งคันเลย นะครับ สปาทั้งคันเลย รอ นู่นนะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นมาก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที นะครับ อันนี้ปล่อยให้มันหมดเลยนะครับ เอาให้มันหมดเลยนะครับ อย่าให้เหลือนะฮะ นู่นครับ อย่าให้เหลือเลย ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดครับ เดี๋ยวจะตัดเวลาไปนะครับ เดี๋ยวสตาร์ททิ้งไว้นะครับ ประมาณ 10 นาที ก็ถือว่าเป็นการสตรีมมิ่ง และรถไปในตัวนะครับ กลิ่นอันนี้ผมเลือกเป็นกลิ่นเลมอนนะ กลิ่นเลมอนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้ว2นาทีครับ บนรถก็จะ steam นะครับ steam อยู่ นะครับ2นาทีกว่าๆตามจริงผม จับเวลา late นิดนึงนะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ หมดแล้วเพราะว่าพื้นที่ของผมมันใหญ่ นะครับ ประมาณ เขาบอกว่าประมาณ 10 นาที นะเปิดอันนี้ก็คือเปิดให้มัน steam เข้าไปนะ ประมาณ 10 นาทีก็คืออันนี้มันหมดกระป๋องแล้วแหละหมดแล้ว นะครับ ฉีดให้มันทั่วห้องโดยสารแล้วก็เป็นการ steam นะครับ steam ภายใน นะครับ steam ภายในทั้งหมดเลยนะ ซื้อมาใช้ครับเพราะว่าเป็นดับกลิ่นนะกับกลิ่นก็ เปิดแอร์ให้สุด นะกลิ่นหอมมากเลยนะให้กลิ่นหอมออกมานอกรถเลยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดกระจกนะ ไม่ได้เปิดกระจกนะนี่อยู่อย่างนี้ นะครับอันนี้ก็ผ่านไปแล้ว3นาที เดี๋ยวรอสักครู่ครับถ้าถึง10นาทีค่อยว่ากันนะ อันนี้ใช้เวลาไป6นาทีนะครับ6นาที นะครับ ใช้เวลา6นาทีนะครับก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควร นะครับ นู่นนะฮะรอ ด้านในนะครับก็รอสักครู่หนึ่งครับ ผมจับเวลาเลทนิดนึงนะครับประมาณ9นาทีกว่าๆเดี๋ยวผมก็ไปปิดนะครับ หลังจาก steam ช่องแอร์เสร็จก็ นะครับมันจะเป็นขวดลักษณะแบบนี้นะฮะ สั่งเอานะครับสั่งมาแบบนี้ เนี่ย Big Boss นะครับนี่ผลิตอยู่ที่แสมดำใกล้ๆบ้านผมเอง ถนนแสมดำเขตบางขุนเทียนนะครับตรงนี้อายุการเก็บใช้งาน3ปี steam ใหม่ ช่องแอร์นะครับ ก็ใช้เวลานะครับ รวมไปเสร็จแล้วประมาณเท่านี้เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับ เปิดได้กว้างเลย แล้วก็มันก็จะหอมนะครับ ภายในตัวรถนี่แหละ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอ้โห พอ steam แค่นั้นแหละครับกลิ่นหอมนะฮะ ทั้งคัน เหมาะนะครับสำหรับรถที่มีกลิ่นอย่างผมเป็นผู้ชาย หาอะไรดับกลิ่นก็ไม่ได้ อันนี้ตัวนี้ steam ก็ดีนะกลิ่นสุขภาพมันก็จะดีขึ้น นะครับ เมื่อกี้ก็เปิดรถทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ให้ฆ่าเชื้อเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมมีทั้งกลิ่นคราบกลิ่นกับกลิ่นกาแฟกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ นะครับ อันนี้ก็ warm เครื่องพอแล้วนะครับ ถึง limit มาแล้วก็ควรที่จะ เดินทางได้ให้คนอื่นได้จอดบ้างนะครับ สรุปแล้วตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่รถในรถมีกลิ่นนะครับ ตอนแรกก็คือสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็เปิดแอร์ให้สุดครับ แล้วค่อยกดนะครับ ค่อยกดแล้วหลังจากนั้นเราก็จับเวลานะครับ จับเวลา สัก 10 นาทีแล้วแต่นะครับ เราจะจับเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา นะครับ ประมาณสัก 10 นาทีกำลังดี แล้วมันก็จะหอมสดชื่นเลยครับ ทั้งคัน 30 บาทครับ เราไปจ้างเขา steam อ่ะเป็นร้อย นะครับ ผมจ้าง steam นะ ผมก็โอ้ยกลิ่นดีมากเลยนั่นนี่เอาน้ำยาตัวเดียวกันนี่หว่า สตาร์ทรถเราก็ 10 นาทีเท่ากัน นะครับ ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ มี TikTok นะครับไม่ใช่มีรถนะครับ และกลิ่นภายในตัวรถเราเนี่ยคนไหนที่ไม่ชอบทำความสะอาดก็ใช้ตัวนี้ไปช่วยดับกลิ่น ช่วยฆ่าเชื้อได้ นะครับในนี้ก็จะทำให้รถนั้นฉ่ำเลยนะครับ พอผมเจอตัวนี้ผมก็เลยลองเลยครับ ซื้อมาลอง2กระป๋อง นะครับ อีกกระป๋องหนึ่งสงสัยเอาไปทำที่บ้าน นะครับ อีกคันหนึ่งนะ สำหรับ คลิปนี้ก็ตอบโจทย์ครับ ผ่านแล้ว นะครับ ผ่านผมนี่แหละนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีเรื่องราวการดูแลบำรุงรักษารถหรือการ maintenance อะไรยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ